อืมอันนี้เป็นตลาดรวมยางนะคะ กินอะไรดี <laughs> สารพัดของกินนะจ๊ะ แล้วก็อ้วนนะเธอมุกิตา นี่ไงมี coconut juice นะคะ แล้วก็ orange juice นะคะ แล้วก็อะไรอีก อืมน่ากินมาก ตลาด นี่อะไรวะยำสามกรอบ อ๋อ อันนี้ตำนานยำสามกรอบนะคะที่นี่ ขนมปังปิ้งนะคะ <laughs> อืมน่าน่าน่า น่ารักดีนะคะ อันนี้ห่อหมกนะคะ น้องๆก็จะมาขายกัน เข้าไปในซอยนี้นี่จะเป็นขนมบาบิดนะคะ นี่มุกกี้ชอบกินอ่ะ อืม เอา นี่ห่อหมกนะคะห่อหมกจะทำแบบนี้นะคะ กินได้ไหม คะ อ๋ออันนี้เป็น ขนมอะไรวะ ลืม
สั่งได้นะจ๊ะ
ค่ะค่ะ
รับอะไรดี
สาคู <laughs> ลูกชิ้นปลานะคะ ตรงนี้นะคะมีทุกอย่าง นี่เป็นแบบเอ่อ สเต็กนะคะ เห็นไหมคะ เค้กเยอะแยะเลย อืมทุกคนมากเลยนะคะ วันนี้จะซื้อเมี่ยงด้วยนะคะ กิมจิ มีกิมจิด้วยนะคะเนี่ย สลัดกิมจินะ
น้ำสลัดธรรมดา
อ่ะ ซื้อขายค่ะ นี่ ก็ คนเยอะมาก นี่แหนมทำเองนะคะ แหนมศรีสะเกษทำเองนะคะ จะมีผ้าไทยเนี่ยค่ะ ให้ให้ใส่ด้วยนะคะ อุ้ยสวยจังเลย <laughs> ลองได้ไหมเออ ไม่แพงด้วย ป๊อปคอร์นนะคะ คุณลุงขายป๊อปคอร์นยี่สิบ ขนมนะคะ ส้มโอเมี่ยงเนี่ยโคตรอร่อยเลยบอก อืมอืม อืมค่ะ มีหลายอย่างเลยน่ากิน ปลาหมึกแห้งนะคะ
เอาไปทองหลางไหมคะเอาอะไรดี
เดี๋ยวกลับมาเอานะ คนละครึ่งได้ไหมคะเนี่ย
ได้คนละครึ่งได้ค่ะ
ค่ะ อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ
นี่ดูนี่ก่อนนี่สวยมากเลย ขายให้ดูเลย
หมึกกระตอย เออเออใช่ค่ะ พูดสวยจริง
นี่สวยนะปลาหมึก
ปึ เออทำสะอาดนะคะ
ใช่
อันนี้อ่ะ
ทำไมไม่มาตอนนั้นซื้อกลับบ้านโอ้โหมันเป็นอย่างนี้เลย
อันนี้ อ่าเป็นปลาหมึกแห้งนะคะ
สองร้อยสิบบาทคนละครึ่งได้นะ คนละครึ่งก็กี่ตังค์เองคะ มันเหม็นนะเราซื้อไป
ใช่ค่ะ
ไม่เหม็นนะ
อันนี้ไม่เหม็นหรอกสีมันสวยก็หมึกไข่นะเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะ
ปลาหมึกกระต่อยใช่ไหมคะ
โอ้มันก็ตอยอร่อย
อืม
ร้อยสี่สิบ
นี่อร่อย
ลองดูก่อนได้
คือแพคเกจจิ้งนะคะสะอาดมากเลย
ใส่
Everything is clean นะคะ
สาดี
อันนี้มาจากสุราษฎร์อันนี้มาจากเกาะยาวพะงัน
อ่าอันนี้สุราษฎร์นะคะ
อันนี้พังงาอันนี้พังงา
พะงันนะคะ นี่กุ้งนี่ก็ทำสวยเลยเนาะคุณพี่
ค่ะกุ้งเนื้อ กุ้งเนื้อแล้วมีกุ้งเสียบด้วยจ้ะ ขออนุญาตนำเสนอนะจ้ะ
ค่ะค่ะอันนี้ก็ก็ถ้าอาหารที่สะอาดก็มาได้นะคะที่ตลาดลมยางนะคะ <laughs> เดี๋ยวมุกจะไปลง YouTube นะคะเป็น YouTube อืม เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะดูแพคเกจจิ้งมันสะอาดดี
ข้างในก็อร่อย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ได้แซนด์วิชนะคะเลิกกิน นะคะ ขนมถ้วยโบราณ ขนมถ้วยโบราณต้องเป็นแบบ สวัสดีนะคะ ข้าวแตน เออทุกอย่างที่นี่น่ากินหมดเลยนะคะ ส้มเขียวหวานอะโวคาโดนะคะ Thailand อะโวคาโดนะคะ <laughs> ไม่ใช่หมอน อืม
เอากระดาษสีชมพูแล้วก็ตัดเขียวดีกว่า แผ่นเดียวแล้ว
น่ารักมากเลยนะคะ
ฝั่งนี้เข้าไปหน่อย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวมุกกี้ซื้อของช้อปปิ้งก่อนนะคะ